สบายดี สบายดี มื้อนี้สิไปใส่บาดอยู่วัดเคียวเรอ หากะมาฮอดเดิ่นຍົນ ມາຮັບເອົາแม่เฒ่าเด้ ຍົນນີ້ เด้ มาอีกแล้ว American Airlines เบิ่งคือน้อยๆ แต่ว่าคนเบิดเป็นเท่าใดร้อยบ่ได้อยู่หั่นน่ะ ตามลง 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 เยื่อยาย เยื่อยาย ตาสะออนปานแมงเม่า ลงแล้ว ลงเดิ่นแล้ว
Ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni.
I need to curve it. I gotta curve it around.
กำลังใส่บาตร
ใส่เงิน ใส่เงิน
แดดฮ้อน 10 โมงปลาย ใส่บาตรอยู่วัดอันนี้ต้องสวยเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ย ก็ยังว่า
คันบ่สวย <laughs> คันบ่สวยก็ผู้อยู่ใกล้ก็มาบ่ทัน ต้องได้สีสวยๆ หน่อยหนึ่ง
ใส่บาตรเพิ่นให้ยิ้ม
ใส่บาตรเดียว
หนุ่ม อดสาเลี้ยงควายโซ่ไว้กะหา ปัญหาบ่พอยังสิได้สดใสอาศัยไถ อดสาเลี้ยงช้าง ช้างน้อยเพียงให้ใหญ่สูง ฉะนั้นดูแลพระหนุ่มน้อย บางทีอาจจะไม่เรียบร้อย เพราะท่านยังหนุ่ม แต่ดูไปเถอะ เดี๋ยวท่านก็จะเก่งเองนะครับ
บรรยากาศใส่บาตร อยู่ทางนอกก็มีขายผักขายหญ้า ฮ่มเย็นดีหลายวัดบ้านเพิ่นนะ แม่เฒ่าสิซื้อหยังหั่น เย็นดี วัดเคียวเลอ เป็นวัดไทยเด้อนี่ วัดเพิ่นงามอีหลี ฮ่มดี อากาศนี่ก็ฮ้อนมาอีกแล้วเด้นี่ ทิตย์แล้วนี่ก็ว่าฝนตกเย็นหน่อยหนึ่ง มาทิตย์นี้ฮ้อนมาอีกละ <laughs> แม่เฒ่า <laughs> พระเอกไปหิ้วเกิบໃຫ້. ອັງກໍ. ໂອ້ ສະອາດສະອ້າງວັດບ້ານເພິ່ນ. ຊົ່ວໂມງເຄິ່ງມານີ້ນະ ຫຼົງທາງ ມາມື້ເຊົ້ານີ້ຫຼົງທາງ ກັບໄປວຽນມາກໍເລີຍມາສວຍໜ້ອຍໜຶ່ງມື້ເຊົ້ານີ້. ເຢັນດີ. ມາປະຕິບັດທຳຢູ່ນີ້ກໍດີແລ້ວເນາະ ສະຫງົບດີ. ອີກ 2 ທິດເພິ່ນຊິເຮັດຜ້າປ່າວ່າຊັ້ນ ຄັນບຸນມີກໍຊິມາຢູ່ ຄັນບຸນເຖິງວ່າຊັ້ນຊະ. ໂອ້ ມານັ່ງປະຕິບັດທຳຄືຊິເຢັນດີເນາະ. ໃຫ້ນະ ສິມບ້ານເພິ່ນນະງາມແທ້ໆ ຢາກໄດ້ເດ້ ຢາກໄດ້ເມືອຢູ່ບ້ານເຮົາເດ້ເນາະ. ງາມ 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 ງາມ. ງາມຂະໜາດ. ງາມແທ້ງາມວ່າສະອອນ.